ครับสวัสดีครับ ครับคลิปนี้มากว่าขายรถหน่อยครับ เป็นนีโน่ 1J ครับ 1J เครื่อง210นะครับ เครื่อง210อันนี้ตั้งราคาไว้อยู่ที่720,000นะครับต่อรองได้นะครับ720,000ต่อรองครับ ขายครับขาย ครับ720,000ต่อรองนะครับ รถเดิมๆครับรถห้างแท้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ ครับสนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็063ครับ0600389นะครับ0630600389ครับ รถสวยครับ